สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาเป็นคลิปที่ 2 นะครับ วันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2568 ก็คือมีโอกาสได้นั่งพิจารณาและก็นั่งดูคลิป ของพระองค์หนึ่งครับ ที่ออกมาพูด อยู่หน้าสื่อ ผมก็นึกว่าผมจะได้ต้องหยุดพูดแล้ว ไม่พูดต่อแล้วครับ ผมเคยพูดคลิปที่แล้วบอกว่า ในกรณีนี้ครับ น่าจะหยุดได้แล้วครับ คือการอวดอุตริมนุสยธรรมนี่ครับ มันมีอยู่ตลอดเวลาครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสำนักพุทธเนี่ยทำอะไรอยู่ครับ ทำไมไม่เตือนกันครับ ระดับพระผู้ใหญ่ที่คุ้นเคยกันทำไมไม่เตือนกันครับ ให้หยุดหยุดไป มันแปลกครับ คือออกมาลบครับ ทะเลาะเบาะแว้งกันครับ อ้างบอกตัวเองนั่งวิปัสสนาอยู่ครับ อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาได้ ออกจากวิปัสสนาครับ ออกมาเขียนกลอนด่ากัน กระแนะกระแหนกันครับ นี่เหรอครับ พระผู้ที่บรรลุ ที่บอกตัวเองนี่ครับ อยู่ในศีลกินในธรรม อยู่ในกรอบกติกาของสงฆ์ เป็นพระตถา เป็นลูกศิษย์ลูกหา หรือผู้อยู่ในครรลองคองธรรม มันก็แปลกครับ คลิปก่อนผมบอกว่า ท่านไม่ได้ดูคอมเมนต์เลย ที่ผมบอกนี่ครับ ท่านดูคอมเมนต์อยู่ครับ ท่านบอกไม่ให้ค่า ไม่ให้ราคาคนที่มาคอมเมนต์ครับ และสุดท้าย ท่านก็บอกว่าท่านนี่เป็นนกอินทรีเป็นเสือออกจากป่า แต่ผมดูแล้วครับ การที่ออกมารบกับฆราวาสนี่ครับ ท่านไม่ใช่นกอินทรีแล้ว ท่านเป็นอีแร้ง เป็นอีกาครับ เป็นนกที่กินซากศพ เป็นนกที่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่พญาอินทรีไม่ใช่พญาหงส์ครับ ดูแล้วออกมาเนี่ยครับ ผมดู 3-4 คลิปเนี่ยยังไม่ได้เทศนาอะไรเลยครับ ออกมาแก้ตัวออกมาตะแบงออกมาต่อสู้ออกมาละลาน ออกมากระแนะกระแหน ที่พี่น้องประชาชนที่เขาออกมาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆ กลุ่มพวกผมเองเนี่ยที่ออกมาสู้นี่ครับ พยายามนะครับ พยายามบอกให้หยุดซะเถอะ มองตัวเองกับว่าตัวเองนี่ครับ ยังห่มผ้าเหลืองอยู่จะมาทะเลาะเบาะแว้ง ต่อหน้าสื่อนี่ครับมันเสียหาย แต่ก็ไม่หยุดครับ ก็พยายามออกมา เอาประเด็นนั้นประเด็นนี้ออกมาครับ ที่ร้ายกว่านั้นครับ มากระแนะกระแหนครับ กับมหาวัฒนา ซึ่งเป็นพระด้วยกันครับ ผมยังมองบอกว่า สำนักพุทธนี่ครับไปอยู่ไหนครับ เพราะตอนนี้มันก็เละเทะพอสมควรแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหครับ นะ เจ้าอาวาส นะกินสีกา ไม่ใช่กินเณรอย่างเดียวกินสีกาแล้วครับ กินชีกินสีกาไปแล้ว มันเละเทะไปหมดครับ สำนักพุทธก็นิ่ง ต้องบอกสำนักพุทธก็นิ่งครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยิ่งพระผู้ใหญ่อ้างตัวว่าเป็นตัวเองนี่ครับ อยู่ในศีลกินในธรรม เราเองไม่ได้มาสึกพระนะครับ แต่เราเป็นผู้ปกป้องครับ เราเห็นแล้วมันกราบไม่ลง เราเห็นแล้วครับ ไม่สามารถที่อยากไป ไม่อยากไปทำบุญเลยครับ ไม่อยากเข้าวัดครับ เรากลัวว่าวัดต่างๆจะเป็นแบบนี้ครับ มีคนคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์คลิปผมเองครับ บอกว่าพวกนี้ไม่ได้บวชครับ จะสึกพระ จะสึกพระทั้งประเทศหรือไงครับ มันไม่ใช่ครับ เราออกมาพูดเนี่ย เราก็เห็นอยู่แล้วว่า ตอนนี้พระพุทธศาสนาเองนี่ครับ โดนย่ำยีครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นฆราวาสย่ำยีครับ มันเป็นอารัชชี มันเป็นพระอยู่ในวัดนี่ครับ ย่ำยีทำให้ศาสนานี่ครับ เสียหายครับ ไม่ได้เสื่อมนะครับ ศาสนาเสียหายครับ เพราะพวกนี้ครับห่มเหลืองไปทำชั่ว ต้องบอกห่มเหลืองไปทำชั่วครับ ห่มเหลืองแล้วไปทำมาหากินครับ เวลาเขาต่อว่าเวลาเขาพูดเขาไม่ได้บอกพระคนเดียวนี่พระองค์เดียวนี่ครับ เขาบอกศาสนา เห็นไหมครับ เวลามีประเด็นมาปุ๊บนี่ครับ คณะสงฆ์ต่างๆเขาก็บอกว่าให้สึกซะ ออกมาซะครับ ท่านผิดแล้วครับสึกออกมาก็ไม่ตายนะทำมาหากินแบบญาติโยมนี่ครับทำมาหากินแบบพี่น้องประชาชนนี่ครับก็ไม่ตายครับ ทำไมไม่ทำล่ะครับ ทำไมไม่ออกมาล่ะครับ ไม่ใช่บอกย้ายไปให้ออกจากวัดไปครับแล้วจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ ทำเหมือนวงการราชการครับทำเป็นย้ายตำรวจครับ เอาคนชั่วไปให้เขาครับใครเขาจะเอาครับเช่นเดียวกันครับ มีมติให้ออกจากวัดแล้วครับ ก็มีทางเดียวก็คือสึกขาซะ ลาสิกขาซะ ที่มันถูกต้องครับ แต่เห็นแล้วครับ นั่งพูดอยู่ทุกวันครับ ทำตัวเป็นสงบเสงี่ยมครับบอกว่าตัวเองในจิตฟุ้งซ่านเหลือเกินครับ บอกว่านั่งได้24 ชั่วโมงนั่งได้นานครับเป็นผู้วิเศษ นี่อะไรกันครับ คุณทั้งทิฏฐิคุณทั้งมีอคติครับ มากล่าวหาว่า มหาวัฒนาเนี่ยครับไปรับงานจากอาจารย์เบียร์ กล่าวหาแล้วครับ ออกข้างๆครูบอกว่าไปรับงานจากอาจารย์เบียร์ครับมาเล่นงานตัวเอง คิดไปได้ขนาดนั้นครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยมีค่าขนาดไหนครับคิดว่าตัวเองนี่ก็สุดยอดแล้วครับทุกคนต้องมาชกทุกคนต้องมารังแกอย่างนั้นแหละครับไม่ใช่ครับ ที่เขาพูดนี่ครับไม่อยากให้พระออกมาต่อว่า ออกมาต่อหน้าสื่อครับเห็นแล้วมันทุเรศครับ ท่านไม่ได้สงบเสงี่ยมเลยครับท่านไม่ได้อยู่ในศีลกินในธรรมเลยครับออกมาแบบนี้ครับ ประชาชนเห็นครับ ญาติโยมเห็นนี่ครับ เกิดการเบื่อหน่ายครับเกิดการสังเวชครับ ว่าห่มผ้าเหลืองทำมาหากินแบบนี้ครับ เขาไม่ได้ว่าพระทุกองค์นะ เขาบอกว่าองค์ไหนที่มันไม่ดีครับองค์ไหนที่เอาผ้าเหลืองห่มแล้วมาหากินเนี่ยครับ แล้วอ้างตัวเองเป็นผู้วิเศษครับ อ้างตัวเองบอกว่าตัวเองนี่ครับเหนือกว่าใครครับ ไปด่ามหาวัฒนาบอกว่าเป็นวอก นี่เป็นพระแท้ๆนะครับ และพระด้วยกันนะครับระดับมหาปรริญญาเหมือนกันครับ แต่กันแนะกันแหนกันครับแต่งกร นะครับต่อว่ากันอยู่นี่ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ แต่ว่าผมบอกให้หยุดเถอะ คลิปก่อนบอกผมบอกให้สึกเถอะพี่น้องประชาชนออกมาคอมเมนต์ครับ ผมนับได้ประมาณ100 กว่าคอมเมนต์ครับ ไม่มีใครบอกว่าไม่สึกครับ ไม่ให้สึกครับ สึกเถอะครับ สึกแล้วมาใส่เสื้อผ้านะครับ คุณจะมาไลฟ์สดวันทั้งวันครับ คุณจะมาไลฟ์สดทั้งเดือน มาต่อว่ายังไง มันก็ไม่มีใครว่าครับ แต่นี่คุณเป็นสงฆ์ครับ คุณห่มผ้าเหลืองอยู่ครับ ทำไมคุณไม่คิดมั่งล่ะครับ ว่าที่คุณอ้างบอกว่าคุณมาปกป้องศาสนา สู้อยู่คนเดียวนี่ครับ นั่งร้องไห้ร้องห่มนี่นะน้ำตาเช็ดหัวเข่าครับฟูมฟายว่าไม่มีใครช่วย ทุกคนลุม ทุกคนต่อว่า แต่ตัวเองไม่พิจารณาตัวเองว่าตัวเองทำอะไรเลยครับ ผมก็ดูครับ คอมเมนต์บอกว่าพวกไม่ได้บวชครับ ก็ว่าพวกผมก็ไม่เป็นไรครับ แต่ที่จริงแล้วผมก็บวชมาครับ ผมก็จบนักธรรมมาเหมือนกันครับ แต่ไม่สูงเหมือนท่านครับ แต่ไม่ได้ปริญญาครับ ผมก็เรียนเทียบมาเหมือนกันนะครับ ก็ช่างมันเถอะ เอาผู้ฉลาดทำแบบนี้ฮะผมยอมโง่ดีกว่า ผู้เรียนสูงทำแบบนี้ ผมยอมโง่ดีกว่า เอาอย่างนั้นก็แล้วกันครับ ยอมแพ้ครับ ยอมแพ้ในความหน้าด้าน ยอมแพ้ในหนังหน้าครับ ต้องบอกอย่างนั้นครับ บอกตัวเองเนี่ยเป็นผู้เจริญแล้วครับ เป็นผู้เรียนสูงครับ ปริญญา9ครับ ไม่ระคายเคืองเลยครับ ต้องบอกว่าไม่ระคายเคืองผิวหนังพวกนี้เลยครับเป็นเพราะอะไรไม่รู้ครับ หรืออาบธรรมะมากเลยครับ มันหนาเลยครับ ไม่รู้สึกหรือสาเลยครับ ญาติโยมเขาว่าเนี่ยเขาติฉินนินทาเนี่ยครับนะโลกติฉินนินทาเนี่ยครับมันเรื่องใหญ่นะครับ โลกวัชชะนะครับ คิดสิครับ เอาไปพิจารณาครับ ไม่ใช่ว่าไปนั่งวิปัสสนาแล้วครับ นั่งสมาธิ ใครจะว่ากูเนาะใครไล่ว่ากู ใครกระแนะกระแหนกู กูจะได้ตอบโต้ครับ มันไม่ใช่ครับ ท่านต้องปล่อยวางครับ ท่านต้องวางเฉยครับ เห็นเขาเต้นเล่าเล่าเล่าท่านก็ไปเต้นกับเขาด้วยครับ เขาเป็นฆราวาส เขาเป็นคนธรรมดา แต่ท่านเป็นสงฆ์ครับ เป็นระดับปริญญา ยังนิ่งไม่พอครับ เย็นไม่พอรอไม่ได้ สุดท้ายเป็นไงครับ โลกเขาติเตียนครับ ตอนนี้โลกเขาติเตียนอยู่ครับ เดี๋ยวสักหน่อยเขาโลกเขาประนามครับ หนักกว่านั้นครับ ชาวโลกเขาจะไล่ ไล่ไปไหนครับ ไล่ไปสึก อย่าหน้าด้านครับ นิ่งได้นิ่งครับ ท่านไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับ ที่จะมาทะเลาะกับเขาครับ เพราะท่านต้องพูดก่อนก็นะ สิ่งที่ท่านพูดนี่ครับ มันไม่เกิดผลอะไรเลยครับ มันเป็นไฟสุมทรวงตัวเองมากกว่าครับ คนอื่นเขาไม่ได้เจ็บได้ปวดหรอก แต่ตอนนี้ครับ คนที่บอกว่านั่งสมาธิตลอดชีวิตนี่ครับ ตั้งบวชมานี่ครับ ครองตนในผ้าเหลืองนี่ครับ ตอนนี้ไฟลนอยู่ครับ ไฟสุมทรวงอยู่ครับ มันไม่ไหวแล้วครับ ผมว่าจะหยุดแล้วครับ ทีมงานหลายๆคนคุยกันก็บอกจะหยุดแล้วครับ เบื่อครับ แต่หยุดไม่ได้ FC หลายคนบอกว่าต้องพูดหนุ่มเสลภูมิครับจรรโลงศาสนาไว้ครับ พระไม่ดีก็ต้องเอาออกไป เจ้าอาวาสที่เขาดีครับ พระสงฆ์พระผู้ใหญ่ที่เขาน่ะถือมั่นในศีลกินในธรรม เราต้องจรรโลงไว้ครับ แต่พวกอลัชชีพวกใช้เดรัจฉานวิชามาหากินเนี่ยต้องต่อสู้ ต้องขจัดออกไปจากศาสนาครับ เขาไม่ได้ว่าครับ นั่นหมายความว่าสังคมเขามองอย่างนั้น สังคมเขาไม่ให้เกียรติท่านเลยครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ